สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะคะพิมขออนุญาตเชิญพี่ร่างคนสวยในวันนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตเชิญพี่หนูดีนะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันแบบสบายๆกันดีกว่านะคะ
リラックスで話しましょう。
はい。
はい、今日はよろしくお願いいたします。
お願いします。
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตให้ทางเจ็ดท่านเนี่ยแนะนำตัวกันสักนิดนึงก่อนดีกว่า
とりあえず自己紹介お願いします。
สวัสดีครับทุกคน จากเรา PSYCHICFEVER ผมเป็นสายชาติครับ ในไทยเจอกันนานครับ久しぶりです。 Long time no see.
ไม่เจอกันนานนะคะ
พี่นัน
แล้วคนได้เลยไหม
ได้เลย
どうぞお願いします。
สวัสดีครับผมชื่อสุริครับ
เย้ สวัสดีครับผมชื่อเรนครับ
สวัสดีครับผมชื่อริวจิครับ
สวัสดีครับผมโมกรครับ ครับ
สวัสดีครับผมมิซาครับ
สวัสดีครับผมชื่อเรนครับ
สวัสดีครับผมจิมมี่ครับ
ไม่ได้มาเมืองไทยสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ แล้วก็แฟนคลับชาวไทยเป็นไงการต้อนรับของแฟนคลับชาวไทยเป็นไงบ้างคะ
タイファンの迎えはどうですか？タイは久しぶりじゃないですか？
ですね。ทุกคนสบายดีไหมครับ โอเค ขอบคุณที่มาครับ嬉しいですね、本当に。
ใจมากๆเลยค่ะ
ดีใจมากๆครับขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าทั้งเจ็ดท่านเนี่ยพร้อมกันหรือยัง เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีคำถามจาก Lucky Fan ที่ทางพวกเราเนี่ยนะคะ ได้สุ่มมาทั้งหมด สิบ คำถามด้วยกัน ได้เลือกแบบสุ่มกันมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวถามก่อนว่าพร้อมหรือยัง
はい、今がそのファンからの質問が持ってますが、まあ、じゅっこの質問が持ってますね。みんなの準備は大丈夫でしょうか？
はい、โอเค
พร้อม
はい、โอเค
แล้วทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพร้อมหรือยังคะ เสียงเบาจังพร้อมไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ คำถามแรกอยากจะทราบ